สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้อง มื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องครับ ได้เป็นหนวดหมึกสายราดพริกครับพี่น้อง ผักกับผักแกล้มไปหลายอย่างเลยครับ เอ้า บ่หลายอย่างครับพี่น้อง ยัดจังนะครับ มาแซ่บๆ บ่าวต้อมครับ มาครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว กัมพูชา เวียดนาม ทั้งไกลทั้งไกล มาแซ่บบ่าวต้อมครับ โอ้ย พี่น้อง เมนูเนี่ย หนวดหมึกสายโตพอดีครับนี่ครับ แล้วก็ได้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมาพี่น้อง อันนี้บ่าวต้อมเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดนำครับ เอาโปะๆ ครับ หมึกยังกรอบพี่น้อง บ่าวต้อมลวกแล้วเอามาน็อกน้ำเย็นพี่น้อง โอ้ย ยังกรอบๆ พี่น้อง สองตัวพี่น้อง แครอทพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง เบิ่งตัวนี้แหม ตัวใหญ่แฮงพี่น้อง มะเขือเทศพี่น้อง โอ้ สุดเอาพี่น้อง ป๊าด ทีโถ เต็มช้อนเลยครับ แซ่บคักขนาดพี่น้อง เมนูนี้ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นครับพี่น้อง ครับ ถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพมูมมามจั่งใดกราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าไผมักคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ